เพราะอะไรทำไมโครงการ Private Nirvana ไนน์ทีน Residence โครงการใหม่ล่าสุดจากย่านรามอินทราเกษตรนวมินทร์ถึงเลือกใช้ garagedoor โดย Hafele และเพื่อตอบโจทย์ในทุกๆดีไซน์ของลูกค้าทุกๆหลังนะครับเรามีตัวเลือกให้ทั้งโซนทึบและก็โซนใส วัสดุความแข็งแรงไม่ต้องพูดถึงครับเรามีเหล็กกัลวาไนซ์ด้านใน PU Foam และ Frame Aluminum พร้อม acrylic สองชั้นเพื่อปกป้องความร้อนมลภาวะต่างๆที่จะเข้าไปถึงในโรงจอดรถเรามีเซ็นเซอร์แสงครับสำหรับตรวจจับความปลอดภัยในการใช้งานไม่ว่าจะเป็นรถหรือว่าเป็นคนที่เดินผ่านนะครับตัวเซ็นเซอร์เนี่ยจะส่งสัญญาณไปทางมอเตอร์อัตโนมัติเพื่อให้หยุดแล้วก็ดีดกลับไปในทันทีครับและถัดมาครับเรามีระบบการตรวจจับความปลอดภัยอีกชั้นหนึ่งนะครับผ่านการตรวจจับการทับนะครับของตัวหน้าบานเกิดไปกีดขวางหรือไปทับนะครับหน้าบานจะดีดกลับและหยุดอัตโนมัติโดยทันทีเพื่อความปลอดภัยครับและระบบซีลนะครับที่เราซีลโดยรอบทั้งบนล่างและซ้ายขวามาตรฐานการผลิตจากเยอรมันครับเพราะฉะนั้นการป้องกันฝุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ การป้องกันเสียงได้ถึง ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เดซิเบลหมดห่วงเรื่องความปลอดภัยและปัญหาความสกปรกครับในกรณีฉุกเฉินครับเช่นไฟตกไฟดับครับไม่ต้องห่วงครับในเมื่อไม่มีไฟฟ้าเรามีระบบ manual สามารถกระตุกสายสีแดงแล้วยกหน้าบานขึ้นได้ง่ายๆนะครับเมื่อไฟกลับมาเพียงแค่ดึงบานกลับและกดปุ่มสีเขียวพร้อมกลับมาใช้รีโมทได้ปกติดังเดิมครับ และนี่คือเหตุผลว่าทำไมต้องเลือกใช้ garagedoor โดย Hafele